านนะก็มีพอมีมันก็มีติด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 กันทุกวันเนาะนะครับ ก็ขอบคุณที่ช่วยดูคลิปแล้วก็สำคัญนะฮะก็ต้องดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผมเนาะนะครับ คลิปชื่อคลิปพิเศษนะ เอฟ ซี นะคลิปชื่อคลิปพิเศษลุ้นจนแทบหยุดหายใจนะไปดูได้พี่เสืออยากจะให้ทุกคนได้ดูเนาะนะเพราะว่า เห็นชัดเจนเลยนะว่าองค์ปู่ยิ้มนะทุกคนนะแต่ว่ายอดวิวมันน้อยมากนะยอดวิวแค่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ยอดวิวแค่ สองพันเจ็ดร้อย เพราะฉะนั้นท่านใดยังไม่ดูนะ นะเรียนเชิญนะเรียนเชิญนะตอนนั้นพี่เสือยืนถ่ายในมุมที่มีถ่ายการถ่ายอยู่แค่สี่คนนะครับคือเสือพาไปนะฮะ นะพี่แอนแฟมิลี่นะครับพี่เหน่งเมเดย์แล้วก็ช่องอของลุงพลป้าแตนนะฮะ นาทีนั้นนะเป็นนาทีที่สวยงามมากเนาะนะครับ คือคนอื่นเขาจะถ่ายอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะฮะยกเว้นพวกเราสี่ช่องเนี่ยจะวิ่ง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 นะแล้วก็มาถ่ายอีกฟากหนึ่งนะทุกคนนะฮะอ่ะสวยงามมากนะฮะคือแบบ คิดว่าอะไรมันก็น่าจะเป็นความทรงจำนะฮะนะเป็นความทรงจำเป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์นะอีกภาพหนึ่งเนาะนะครับเพราะว่าการที่ในชีวิตของคนคนหนึ่งจะได้มีโอกาสนะได้มาเห็นในการย้ายองค์ปู่ในการยกเศียรพญานาคขนาดใหญ่ นะสูงแปดเมตรนะถามว่าง่ายไหมมันไม่ง่ายหรอกนะฮะพี่เสือเองนะจนป่านนี้ก็เพิ่งเห็นเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะนะปาไปถึงครึ่งชีวิตแล้วเกินครึ่งชีวิตแล้วด้วยซ้ำเนาะนะถ้าคนเราอายุโดยเฉลี่ยเจ็ดสิบปีใช่ไหมฮะ นะแปลว่าตอนนี้เกินครึ่งชีวิตแล้วหลายคนอาจจะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนาะนะครับ อ่ะอยู่กับแอดมอมแมมนะเดี๋ยวพี่เสือจะขึ้นไลฟ์ อี พี สองโมแต่โมไม่ได้ขึ้นไลฟ์สักทีนะฮะมันเป็นภาพที่สวยงามมากนะอยากให้ทุกคนเข้าไปเห็นเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยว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 ขออนุญาตขึ้นไลฟ์หนึ่งนาทีนะฮะบึ้ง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 เป็นภาพที่สวยงามมากตั้งใจตกแต่งนะฮะเพื่อองค์ปู่โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ อี พี ที่สอง ปู่ เลือก แล้ว ว่า จะ ไป ทาง ไหน ปู่เลือกแล้วว่าจะไปทางไหนนั่นคือไลฟ์ อี พี สองที่พี่เสือกำลังจะขึ้นไลฟ์นะฮะ อยู่กับแอดมินไปก่อนนะตอนนี้มีแอดมินหลายท่านนะเข้ามาในช่องแล้วนะครับผม สาม โอเคนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้พี่เสือขึ้นไลฟ์และ อี พี สองแล้วนะครับผมชื่อว่า เส้นทางศรัทธา จากกกอกสู่จำปาดง ปู่เลือกแล้วว่าจะไปทางไหนโอเคนะฮะขอบพระคุณทุกท่านนะฮะสำหรับการรับชมเสือพาไปไลฟ์ อี พี ที่หนึ่งนะฮะบรรยากาศยามเช้าจาก นะลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชที่ตอนนี้เหลือเพียงเรื่องเล่าขานและตำนานสืบไปแล้วนะนะฮะ
เสือมาแล้วครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นไลฟ์ อี พี สองนะฮะเป็นปกที่ตั้งใจทำก่อนนอนเมื่อคืนนี้นะฮะปก อี พี สองนะสวยงามมากท่านที่ดูใน อี พี ที่หนึ่งทุกท่านนะทั้งแปดร้อยห้าสิบท่านนะฮะ
ไปเยอะไปเยอะ กับข่าวมาแล้วกับข่าวมาแล้ว
นะอย่าลืมกระโดดไปรับชมต่อที่อีพีที่สองด้วยนะครับผมนะปกสวยมากนะทุกคนนะฮะ
ใครอยากซื้ออยากเสียมาทางนี้
นะ
เสือสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับน้องเมฆมาถึงเมื่อไหร่ยังไงมายังไง
มาเมื่อกี้นะครับ มาถึงเมื่อกี้เนี่ย
โอเค Good morning
Good morning
นะฮะ
เขาเขาตอบตอบกลับยังไงนะ
ไปดูนะอีพีที่สองนะฮะสวยงามมากนะ ฮะ
To you อ่ะ
อะไรนะครับ
เขาตอบกลับยังไง Good morning เขาตอบ กลับ
Good morning เหมือนกัน I'm fine
นี่ครับรถกับข้าวมาแล้ว
รถกับข้าวลุงต้อยมาแล้ว
มาเด้อมาเด้อใครอยากได้งัวตายหมู
เมื่อวานลุงต้อยมาขายกับข้าวหรือเปล่า
ครับสวัสดีครับเสือสวัสดีครับ
เมื่อวานลุงต้อยมาไหม
เหมือนเดิม
เมื่อวานมาไหม
วาน มามา
มา
มาเมื่อวานมาวันก่อนก็มาวันที่ยี่สิบแปดก็มา
สิบแปดก็มาสิบเก้าก็มา
ครับ
ลุงต้อยยังคงมาทุกวันเหมือนเดิม
ยี่สิบแปดใจ ใจอ่อนยวบเลยใจอ่อนเลยเสียเสียดายเสียดาย
อืมครับ
พญานาคเสียดาย
ครับ